สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Navaminshop นะครับ วันนี้นะครับลูกค้าก็นำรถ Ferrari นะครับ มาติดตั้งตัวกล้อง ซี ซี ที วี พี นะครับ เป็นกล้องออนไลน์นะครับ ที่สามารถดูภาพออนไลน์เป็นภาพกล้องหน้าและกล้องในรถได้นะครับ ตอนนี้ทางช่างหนึ่งนะครับ ก็ทำการรื้อคอนโซลนะครับ เพื่อที่จะ เชื่อมต่อชุดสายไฟนะครับ เราก็จะเก็บชุดสายนะครับ ขึ้นไปที่คอนโซลนะครับ แล้วเอากล้องติดประมาณตรงกลางของตัวกระจกหน้ารถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งนะครับ ว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ช่างหนึ่งเขาใช้สมาธิในการติดตั้งกล้องก่อนนะครับ ลักษณะตัวกล้องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีเลนส์หน้ารถแล้วก็เลนส์ในรถนะครับ เราก็จะติดประมาณตรงนี้ นี่เลย ตอนนี้เดี๋ยวให้ช่างหนึ่งนะครับ เดินชุดสายไฟขึ้นที่กาบข้างนะครับ แล้วก็เดินเก็บเนียนๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เดินชุดสายไฟไปที่กาบข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ทดสอบว่าตำแหน่งที่เราจะติดนะครับ คืออยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนชุดสายด้านล่างนะครับ ตอนนี้ช่างหนึ่งก็กำลังทำการประกอบนะครับ ให้เข้าที่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ ของตัวแอป ซี ซี ที วี พี นะครับ ช่างหนึ่งก็ต้องทำการ ใช้วิชา เทพนะครับ ในการมุดลงไป โอเคครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองของตัวกล้องภายในนะครับ เราก็สามารถดูมุมมองกล้องด้านหน้าได้ กดสลับดูนะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวผมปรับมุมมองก่อนแป๊บนึง อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นมุมมองของตัวกล้องด้านหน้ารถนะครับ เราก็สามารถปรับมุมมองได้ครับ นี่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็จะบอกตำแหน่งนะครับ ว่าตอนนี้รถอยู่ที่ไหนนะครับ สามารถดู สลับมุมมองกล้องหน้ากล้องไหนได้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องในรถนะครับ ถ้าเรากดกลับมานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้รถจอดอยู่บริเวณแถวไหนนะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจที่จะติดตั้งตัวกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ร้าน Navaminshop ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกด ถูกใจนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ